เตรียมนอยนะครับนอย 27
อ่ะเดี๋ยว พออาจารย์จะบอกเรากันหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะครับเด้อ
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ เตรียมจด นอยกับลาวนะครับ วันที่ 29 มกราคม 2567 ครับ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
นอ ยรูด6นะครับรูด6
นอยรุ่น 6 นะครับ
นอยลูดหก
นะครับไม่ต้องเล่นหลายเด้อนอยเล่านะครับ เม็ดเดียว6116
6116
6116
69
69
19
19
65
65
นะครับฟังอีกครั้ง61 69 19แล้วก็65 3ตัวมี619กับ615
619 615 นะครับ
อ่ะต่อไปลาวนะต่อไปลาว
นอยครับ
ต่อไปลาว
ต่อไปลาวนะครับ
เมื่อกี้น้อยครับเมื่อกี้น้อย
รอตำลาวนะทีนี้เมื่อกี้เป็นสาวฮานอย
ลาวสี่ตัวอย่างน้อบัดนี้ มันออกอย่างครับเมื่อกี้ลาว1622เนาะ
22 22
ลาวรูด7ครับ
ลาวรูด 7
รูดเจ็ด
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7 7เม็ดเดียว72
72
27
27
72แล้วก็78
78
78
28
28
28
73ครับ ฟังอีกครั้ง
73
73
มีอยู่4คู่นะครับ72 78 28แล้วก็73 3ตัวมี728กับ723นะครับแล้วน้อยกับเบาๆครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้บนผมเอาแต่ไทยหลายนะครับงวดนี้ก็คิดว่าเลขน่าจะมี8อยู่นะครับแต่ว่าคันงวดนี้เลขผมเข้าอีกเนี่ย เขาจะย่านจนมือตายเลยบัดนี้เขาให้คิดว่าขายเลยนะครับเนาะก่อนหน้าเนี่ยผมก็ประชุมกันว่าให้บ่นยังไงถามลูกน้องว่ามึงจะบ่นให้อ้ายบ่นให้เขาตื้มเลยบ่หรือว่าจะเอาเบาๆนะครับ ตอนแรกก็ประชุมกันอยู่ว่ายิ่งดังไปนามันก็แห้งซื้อบ่ได้เขาก็ด่านี่เขามีตั้งกลุ่มด่าผมว่าบางเทีเลขอั้นนะครับเนาะ แห้งเรื่องยางไปเรื่องยานเขาตีเดี๋ยวนี้เฮ็ดเลขเขาอั้นเนาะ กะจ้าก็ไปบ่นปูแล้วพี่น้องก็บอกว่าซื้อได้บ่ได้ก็สร้างแม่มันให้เขาไว้ก่อนก็เลยไปบอกปูแล้วว่าให้มา8เด้อบัดนี้ร่างสังหรณ์ก็บอกอยู่ว่าเลขมี8แต่บ่ฮู้ว่าเฮาจะเป็น8หยังนะครับเนาะบ่ฮู้ว่าเฮาจะเป็น8หยังล่ะครับมาฝันว่าขัง8ไปแล้วก็น่าจะอยู่แล้วแต่รอบนี้ฝันแค่ครั้งเดียวบ่ได้ฝันตืมเลยนะครับเนาะ ก็คิดว่า ถ้า เวลาผมให้เลขวิ่งเนี่ยมันมักมา2ตัว เช่นงวด91 97ก็เด้งบนล่างนะเด้งบนล่างงวด7ก็ออก757กับ2ตัวงวด4ก็ออก544กับ2ตัวงวดเมื่อกี้ให้9กับ979คือเก่า งวดนี้มันอยู่นะ8 2ตัวนี่ผมขอให้เป็นล่างตัวนึงบนตัวนึง มันยังสีได้เงินนะครับ จ่ายเครื่องมันยังสีคุ้มได้ค่ะมันเด้งบนล่างนะครับ คราวนี้งวดนึงดังๆก็คือ1 ธันวา91นะครับเนาะผมหูว่ามีไผถือน้ำบอกงวดนะครับงวดนั้นก็91กุ้งเน่านะครับเนาะแล้วก็มื้อนี้คนหน่อยเด้อครับพี่น้องมื้อวานนี่ หลายคนประมาณ180,000นี่แหละมื้อวาน ปีนกกไม้อยู่กับมีนะครับ หลายแล้วก็บ่ได้นั่งยังที่แย่กันก็นี่นะครับแล้วก็มือแห่หลายสุดมือแห่น่ะผมเป็นลมนะครับหลายคักละผมถ่ายรูปน้ำมันประมาณ10,000คนเนาะหมื่นถ่ายรูปได้7,000คนนี่แหละอีก3,000ผมเลยเป็นลมก่อนนะครับบ่ได้ถ่ายซ้ำนะครับ แต่ว่าขนาดเป็นลมมันนอนถอดเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็มาถ่ายคือเขา <laughs> อ่ะ เดี๋ยวก็มีใครที่ถามอย่างบ่ แต่บ่มีก็จะพาไหวปูนะครับจะได้เดินทางกลับเพราะว่าผมเบาเนี่ยผมกับเบิ้งนาฬิกาไปนะบ่อยากใส่เวลาโดนเพราะผมช่วงนี้ต้องขออภัยต้องลงตาครับเมื่อยพี่น้อง คือที่จริงวันจันทร์เนี่ยจะเป็นมือหยุดของผมแต่ว่า ลูกน้องถ่ายรูปมาคนเต็มผมกับมาคือเก่านะครับ ถ้าอยู่สิวมันเท่าเก็บนี่อยู่ดังนี่นะครับเนาะเมื่อเนี้ยตีเด้ รุ่นนี้มีแต่ตีเมีย <laughs> มันบ่เบิ่งไหลสดผมดอก อ่ะนะครับกะเลขนะครับย้ำอีกครั้งเรื่องสุดท้ายเลย สี่คู่อย่าตัดออก ผู้ใดตัดออกเนี่ยมันจะออกตัวนั้น เอาน่าจะมีประสบการณ์กันอยู่แล้วนะครับคืองวดเมื่อกี้7 9ผู้ละคนบ่เอาเด้เพื่อนเอาแต่92นั่นก็ออกซะนะครับน้องเขาก็พยายามซื้อได้ให้ซื้อไปก่อนผู้ใดจำคำหนึ่งไว้ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับมือขึ้นกับมีสำนักอื่นไม่เหม็นมาถ้า8ไม่มามึงจะเอาหน้าไว้ไหนนะก็เอาไว้หมองเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่าแหมว่าไปใส่บ่มันกับเขามากกับหลายงวดแล้วนะครับเนาะผมก็เลยบอกมันกลับไปว่าก็เปิดรับที่ล่ะคันว่าบ่มาผมก็สิซื้อน้ำนั่นเนาะนะมาบ่มาบ่มีไผหูหรอกครับบ่มางวดนี้งวดหน้าเฮาก็เอาใหม่บ่มีหยังหลายนะครับเนาะเลขมันมีสำนักเฮาเป็นนักสู้เนาะก็จะเข้าทุกงวดหลายเขาก็จะอั้นแต่ว่างวดนี้ก็คิดว่ามาอยู่ครับสำหรับผมก็ยังยืนยันเพื่อที่ย่ำใช้ก่อนงวดหน้าจังว่ากันว่าจะบ่นจังไดนะครับส่วนมานี่แล้วมองปูองดำนะครับผู้ใดว่ามีโชคดีก็ไปหาปูไปนั่งพับเพียบลงดีๆตั้งจิตตั้งใจแล้วก็บอกปูว่า บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเล่าถ้าบ่มีดวงดีๆก็บ่นนะครับคนเฮากันบ่มีดีมันต้องบ่นนะครับผลไม้เก้าย่างยังเสียหรือว่ามะขามหวานกับข้าวเหนียวเราก็ยังมักคือเก่าอยู่แม่เราเอาข้าวเหนียวบักม่วงมาเราเห็นนั่นผมจมมือนั่นเอาข้าวเหนียวบักม่วงมาไหว้ปู่ในเด้อยามล่าอาจารย์ยังได้กินน้ำสนอก เราก็เลยมาเมื่อเราผ่ามาเดี่ยวแม่ถือเจ้าบาท ถึงแสนกว่าหมดเลยนั่งอยู่นี่ว่ามีได้เนี่ย งวดก่อนออกเก็บเก้านี่เราเอาผ้ามาผูกผมผ้าแม่เนี่ยเนาะเราเอาผ้าไหมเนี่ยมาผูกผม ขอให้แม่ถึงแน่เด้อระวังเถอะ เรากลับมาพร้อมบอกผมว่าถือแล้วไอ้เนาะผมก็ดีใจน้ำตะกี้แม่เรากับบ่เคยถือจะเทือกับมี่นะครับเนาะผู้ลางคนกับมาถือเลขน้ำผมแต่ผู้ลางคนนี่ขั้นถืออยู่กับมี่นะเลี้ยวไปเนี่ยนะ ยักษ์กี่เฮ็ดจังไรล่ะเด้อพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับเนาะ แม่ยังทักผิดอะไร อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ เอาตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจา มหาลาโภ วิโยนาคา ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลมาเลขที่ขอเอาพรขอเอาเงาจักหน่อย
บ้านเลขที่146ตำบลหลักอำเภอนาทมจังหวัดนครราชสีมา ขอให้ยอดรวม
ช่องยูทูบตก
เนาะ นำความทุกข์ตั้งนำความแสงทั้งห้าแสงนี้ไปเด้
ขอให้ติดตามที่หนึ่งด้วยเถิด ลงวันตก
อ ลูกหลานไป
วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567แล้วก็ขอให้ช่อง
ด้วยนะคะ คลิปนี้จบก่อนนะคะ
มียอด